ใช้พ่อแม่พี่น้อง
เจ้าพ่อโชห่วย แล้วอย่าลืมนะบอกกับพวกเด้อทุกคนพี่น้องกับพวกทุกคนเบอร์สองแล้วก็เจ็ดถึงสิบสองลูกทีม นะลงให้ครบนะจะได้ยกทีม โอเคเนาะเข้าใจเนาะอ่าอ่า
มันยืนเพื่ออะไรแถวนี้
ทำงานอยู่ตรงนี้เลย
นี่เป็นครั้งแรกนะครับของประวัติศาสตร์เทศบาลนครนะครับที่จะมีนายกเทศมนตรีนะครับเป็นถึงอดีตรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ
เออฝากเบอร์สองเลยเด้ออย่าลืมเด้อ
เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
ลูกทีมเด้อ
แต่คนนี้คนนี้
จากพี่น้องเราชาวปากปลา
อาจารย์อยู่บ่ อาจารย์อยู่
ทำการเมืองมานานมากแล้วครับนานมากเรียบร้อย เราก็มาที่เราแลเห็นอะไรครับ
เราแลเห็นความไม่เรียบร้อยเช่นขยะ ถนนเช่นสวนหย่อมสวนสาธารณะต่างๆเราจะต้องมาร่วมไม้
ฝากด้วยเด้อคนนี้นะนายก เบอร์สองประเสริฐ บุญชัยสุข คนนี้เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ ไม่ธรรมดานะครับที่ยกเทศบาลเทศบาลนะครับจะเป็นรัฐมนตรีนะครับวันนี้
หน้าตลาดแล้วก็ร้านทอง เออใช่แล้วก็เข้าตลาดนู้นแล้วเดิน ไม่ต้องย้อนกลับไป เดินวนไปนู่นเลย
แล้วเข้าร้านทอง มารับใช้พ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลของเรา
ฝากเบอร์สองด้วยนะเบอร์สอง
ประเสริฐ บุญชัยสุข
ฝากยกชุดสวัสดีจ้าฝากยกชุดเลยนะยกทีมเลยยกทีม
ฝากเลยเด้อฝากเลยเด้อ ครับพี่ ขายดีนะพี่ ฝากคนนี้ด้วยเด้อบอกต่อให้ด้วยประเสริฐ บุญชัยสุขเด้อคนนี้ ฝากด้วยเด้อครับฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับนี่นะครับแม่ประเสริฐ บุญชัยสุข นะครับ สมัครนายกนายกหมายเลขสองนะครับนายกหมายเลขสองสพหมายเลขเจ็ดแปดเก้า
ครับในเรื่องเศรษฐกิจผมถือว่าวันนี้เป็นปัญหาใหญ่นะครับซึ่งได้รับผลกระทบทุกพื้นที่ นะครับฉะนั้นเนี่ยการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยก็คงจะต้องมีการจัดนะครับกิจกรรมเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเช่น เราอาจจะมีการจัดตลาดกลางคืนนะครับหรือว่าจัด ตลาด นัดนะครับ หรือว่าสตรีทฟู้ดนะครับซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่สามารถที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้นอกจากนั้นเนี่ยเราจะมองในเรื่องของ การจัดการแข่งขันกีฬา ในระดับชาติระดับนานาชาติหรือระดับโลกที่เราเคยจัดแล้วเช่นวอลเลย์บอลนะครับอันนี้ก็จะกระตุ้นเศรษฐกิจในเมืองได้นะครับ หรือว่าเราอาจจะจัดหาสินค้าราคาถูก สินค้าจากโรงงานเพื่อที่จะมาลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งเราจะประสานโดยตรงจากโรงงานนะครับในฐานะที่เคยเป็นอดีตรัฐมนตรีนะครับก็จะอาศัยความสัมพันธ์ที่เคยมีอยู่นะครับแล้วผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยนะครับก็คงจะเข้าใจปัญหาพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนบางบริษัทเขาอยากจะช่วยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีการประสานงานกันนะครับ
ครับในเขตเทศบาลมีหลายตลาดนะฮะเราจะเข้าไปช่วยดูแลเรื่องสุขอนามัยเรื่องอะไรต่างๆ
ครับ ครับ เรื่องเรื่องของอาหารปลอดภัยผมถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับว่าเราควรจะมีเจ้าหน้าที่ของเขตเทศบาลนะครับออกไปตรวจตราว่าอาหารเนี่ยมีสารปนเปื้อนไหมนะครับเพื่อความปลอดภัยของของผู้บริโภคนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะถ้ามีการตรวจสอบประจำสม่ำเสมอถ้าเราพบเห็นก็ให้เขาปรับปรุงแก้ไขนะครับ ก็ต้องต้องไปดูทุกตลาดนะครับเรื่องของความสะอาดเราก็จะช่วยกันมาดูนะครับเพื่อให้พี่น้องได้ มีสุขภาพอนามัยที่ดี